ตระกูลหลี่ถูกไล่ออกเหรอ ใช่ จู่ๆเขาก็ถูกไล่ออกจากหอการค้า อะไรล่ะนั่น เกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะทำให้คนสำคัญขุ่นเคืองก็ได้ วู้ฮู้ ไม่เคยมีเช้าที่วิเศษขนาดนี้เลย ไปวิ่งกันเถอะ กินข้าวเช้า ดื่มยา ภารกิจสำเร็จ ไปวิ่งกัน นายต้องอยู่ที่นี่อย่างเชื่อฟัง นายไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปไหน และพักฟื้นอย่างน้อย1 สัปดาห์ อะ เสี่ยวเฟิง อาการบาดเจ็บของเธอยังไม่หายขาด สิ่งที่พี่สาวคนที่7และพี่สาวคนที่2กำลังทำ ก็เพื่อประโยชน์ของเธอเอง โปรดเชื่อฟัง ผมสบายดีจริงๆ พวกพี่ไม่ให้ผมออกกำลังกาย ผมรู้สึกอึดอัดไปทั้งตัว เชื่อฟังพี่นะ โอเคไหม เพียงแค่พูดคุยกับเราที่นี่เพื่อคลายความเบื่อ และเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาของเธอบนภูเขา กดดันเกินไปแล้ว หา ฮัลโหลสิงเทียนหยา มีอะไรกับฉันแต่เช้าเหรอ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันมีเรื่องต้องจัดการ ให้พี่สาวคนที่7ดูแลเธอนะ รีบไปเลย ฉันสามารถดูแลเสี่ยวเฟิ่งด้วยตัวเองได้ พี่สาวคนที่สอง ทำไมล่ะ คิดถึงพี่สาวคนที่สองของเธอมากเลยเหรอ ไม่ใช่ ผมแค่รู้สึกไม่ดีที่เธอยุ่งแต่เช้า พวกเธอสองคนกำลังคุยกับฉัน แต่ถ้าเพียงพี่สาวคนที่7เท่านั้น ฟัง ถ้าเธอหายดีแล้วจริงๆ ทำไมไม่ทำเองล่ะ พิสูจน์ให้พี่เห็นด้วยตัวเอง ผมยังไม่สบาย ผมยังต้องพักผ่อน ผมจะนอนหลับแล้ว ราตรีสวัสดิ์ อะ ไม่ใช่สิ อรุณสวัสดิ์พี่สาว จริงด้วย พี่สาวคนที่7แค่อยากจะกินฉัน ฮึ เด็กโง่ เสี่ยวเฟิ่งเธอหลับมาทั้งวันแล้ว ยังไม่ตื่นอีกเหรอ พี่สาวคนที่เจ็ดผมหายใจไม่ออก ผู้ใช้ที่ไม่รู้จักวิดีโอคอลเหรอ ฉันก็เหมือนกัน สถานการณ์เป็นยังไงกันแน่ ปะ เป็นไปได้ยังไง พี่สาวคนที่หกตายแล้วเหรอ ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ท่าเรือเมืองหลงเฉิง ยังแกล้งทำเป็นตายอีกเหรอ เฉินดาหมิงซิ่ง เธอมีพลังมากพอจริงๆ ไม่ใช่เรื่องไร้ประโยชน์ ที่ผู้อาวุโสกว่าครึ่งหนึ่งของอาจารย์ จะจับเธอทั้งเป็น เจ็ดทักษะที่ยอดเยี่ยมในตำนาน เธอสามารถมีทักษะดังกล่าวได้ หากเธอเชี่ยวชาญหนึ่งในนั้น จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันจับเพื่อนของเธอทั้งหมด และดึงความลับทั้งเจ็ดออกจากปากของพวกเธอ และเรียนรู้จากพวกเธอล่ะ ฉันรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ เธอกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันจะหาพวกเธอเจอได้ยังไง กับเจ้าสารเลวตัวน้อยที่ชื่อหลัวเฟิ่ง ดูเหมือนว่าพวกเธอจะหลงใหลเขาใช่ไหม หากแกกล้าแตะต้องเสี่ยวเฟิ่ง แกจะตายอย่างอนาถ <laughs> ในที่สุดเธอก็พูดสักที นี่ก็แสดงให้เห็นว่าหลัวเฟิ่งมีความสำคัญจริงๆ เขากำลังเดินทางมาเพื่อช่วยเธอแล้ว ระหว่างทางนั้น เธอคิดว่าฉันจะมีการซุ่มโจมตีไหม เธอคิดว่าเขาจะตายไหม <laughs> ชูเถียนซี่ เจ้าสัตว์ร้าย ฮึ่ม รอจนกว่าฉันจะทุบกระดูกของน้องชายของเธอ จนแหลกเป็นผงไม่มีชิ้นดี ฉันหุนหันพลันแล่นเกินไป แม้ว่าฉันจะใช้วิดีโอของเฉินหวานเอ้อ ที่ถูกจับตัวเพื่อล่อลวงหลัวเฟิ่ง แม้ว่าหลัวเฟิ่งจะถูกฆ่า แต่คนรอบตัวของหลัวเฟิ่ง จะไม่แก้แค้นฉันเหรอ เสียใจด้วย สายเกินไปแล้ว เมื่อนายโพสต์วิดีโอนั้น นายจะไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีก ใกล้จะถึงเวลาแล้ว เขาควรจะมาแล้วใช่ไหม ทำไม เกิดอะไรขึ้น ทำไมคนของฉันถึงตายหมด และไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเหรอ พี่สาวคนที่6ของฉันอยู่ที่ไหน นายไม่ใช่ผู้สืบทอดทักษะที่ยอดเยี่ยมทั้ง7ใช่ไหม ทำไมนายถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ เจ้าโง่เอ้ย เจ้ารู้ตัวตนที่แท้จริงของนายน้อยของฉันหรือเปล่า แกเป็นใคร เขาคือใคร <laughs> ฉันจะบอกอะไรให้นายก่อนตาย เผื่อนายจะเข้าใจ นามสกุลของเขาคือจักรพรรดิ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย พี่สาวคนที่6ค่อยยังชั่วที่พี่ยังไม่ตาย เสี่ยวเฟิง ไม่เจอกันนานนะ และก็ไปนานตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ